สวัสดีครับ รีวิวสั้นมาตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ ก็ยังคงเป็น S I C อย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ กับตัวนี้นะฮะที่ ค้างเอาไว้ค้างไว้นานมากแล้ว ก็คือตอนที่อ่ารีวิว Kamen Rider Birth ไปใช่ป่ะ ก็บอกว่าคือด้วยความที่มันให้ให้ option มายังไม่ครบใช่ป่ะ ถ้าอยากได้ครบจะต้องไปหา Proto Birth มานะฮะ ซึ่ง ในที่สุดนะครับก็สบโอกาสอำนวยนะฮะ ก็ได้ Proto Birth มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเน่เน่เน่ Kamen Rider Birth Prototype นะฮะอ่า ซึ่งผมขออนุญาตเรียกมันว่า Birth Proto ละกันสั้นๆนะครับผม ก็ได้มาจากนี่ฮะในกลุ่มในกลุ่ม S I C นี่แหละนะครับ ก็ ไปเห็นเขา อ่าเหมือนเหมือนเขาโละแล้วก็คือเขาโละหมดเลยนะทั้งทั้ง Birth ทั้ง Birth Proto อะไรเงี้ยแต่ก็คือมีราคาแยกซึ่งแบบเราเห็นราคาแล้วรู้สึกแบบโอเคอ่ะเออโอเคนะฮะไม่ไม่ไม่ถึง สองพัน นะฮะก็เป็นสภาพมือสองนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาก็เคลมเอาไว้เลยว่า คือเขาอ่ะไม่ได้เล่นเออเขาแกะมาดูเฉยๆนะฮะเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะเออแล้วก็เจ้าของก็ก็ก็รู้จักกันอยู่นะฮะก็เลยไปสอยมานะครับ ไปสอยมา อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูด้านในเลย นี่นะครับหนึ่งถาดถ้วนนะฮะพร้อมกับอ่า part part เสริมที่ให้มานะที่อ่า Birth ธรรมดาไม่มีนั่นก็คือปีก นะครับ ปีก กับไอแขนเนี่ยแขน winch เนี่ยแขนที่เป็นตะขอเนี่ยนะฮะดีไซน์ก็จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับอ่า Birth ธรรมดาเนี่ยไหล่เขาจะมีสองข้างใช่ไหมแต่ Birth Proto เนี่ยด้วยความที่ มันเป็นต้นแบบไง prototype ไงต้นแบบก็เลยแบบมีไหล่มาแค่ข้างเดียวนะฮะซึ่งก็จะแตกต่างจากใน original นะเพราะว่าใน original เนี่ย สองตัวเนี่ยจะเหมือนกันต่างกันที่ Birth Proto เนี่ยเขาจะมีไอ้ตรงแถบสีแดงนะฮะแถบสีแดงตรงหน้าอกตรงแขนขาอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าพอเป็น S I C เนี่ยเขาก็สร้างความแตกต่างให้มันมากขึ้นละกันนะเอออ่ะเดี๋ยวมาแกะดูด้านในเลย นี่เป็นไงล่ะ แน่นเอียดบอกตรงแน่นเอียดแน่นเอียดสมกับ คำล่ำลือนะฮะสมกับคำโปรยหัวของเขาว่าซื้อมาไม่ได้เล่นนะฮะคือมันแน่นจริงๆเออมันแน่นมากเลยแต่ว่าก็มี story อีกนิดหน่อยนะฮะ คือก็ตามสไตล์นะครับผมซื้ออะไรมาแน่นอนนะฮะอ่ามันจะต้องมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ไม่พ้นนะฮะตัวนี้ซื้อมาก็เป็นเหมือนกันนะฮะส่วนไอ้ความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นคืออะไรหรือนั่นก็คือเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นกาจะปองที่ติดตรงแขนเนี่ยนะฮะกับตรงข้างหลังเนี่ยแล้วก็ตรงต้นขาด้วยนะฮะ คืออย่างนี้ Birth เฉยๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเป็นไอ้ฝากาจะปองก็คือเป็นสีเขียวกับใสใช่ไหมอ่าหรือเป็นสีเขียวกับสีเงินอะไรอย่างงี้นะฮะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนตรงหน้าอกเหมือนตรงหน้าอกเงี้ยเออเนี่ยอ่าตัวของ Birth ธรรมดาจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า Birth Proto เนี่ย S I C Birth Proto เขาปรับนะฮะให้มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นสีเงินหมดเลยอ่ามันจะเป็นสีเงินหมดเลยมันจะไม่ไม่ได้เป็นสีเขียวแถบสีเขียวครึ่งหนึ่งนะซึ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แปะมาเต็มเลย ที่กล่องเนี่ยมันก็มีให้พอเห็นอยู่เห็นไหมฮะอ่ะเห็นนะมันก็จะเป็นสีเงินเลยนะฮะอ่าด้านข้างมันอาจจะไม่เห็นนะฮะเอ้ยหรือว่าเขาอะเขาอะ อืม คืออาจจะแพ็คผิดหรือเปล่าใส่สลับกับกล่อง Birth เฉยๆหรือเปล่าผมก็เลย inbox ไปถามเขานะฮะว่าเออ ไอ้ Birth เฉยๆเนี่ยยังยังอยู่ไหม คือไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าช่วยช่วยเช็คให้ผมหน่อยว่ามันสลับกันไหมเพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ย อ่ามันเป็นสีเขียวครึ่งนึงอ่าเขาก็แบบเอาแล้วจริงๆมันต้องเป็นยังไงครับ อ๋อจริงๆมันต้องเป็นสีเงินนะสีเงินเหมือนตรงขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็เช็คให้นะฮะแล้วก็คือก็เจ้าของเขาก็บอกว่า คือเขาอะแกะมาเขาไม่เคยเล่นเลยเขาก็แกะมาดูนะฮะคือแบบ ไม่ไม่ไม่ได้จับขึ้นมาเล่นน่ะเพราะนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าว่าอ่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นยังไงแล้วเขาได้ขอมาไงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่เนี้ยด้วยความที่ก็สปิริตพ่อค้านะฮะก็เขาก็กลัวว่า เออเออกล้าไม่พอใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว ผมรับซื้อคืนก็ได้นะเออผมก็บอกเฮ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือผมมาเอาอยู่แล้วแหละผมผมซ่อมได้เออเดี๋ยวผมไปพ่นของผมเองได้เออแค่แค่เช็คดูเฉยๆเผื่อแบบถ้าเกิดมันผิดจะได้ส่งเปลี่ยนกันอ่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่ผิดอ่ะได้มันอย่างเงี้ยผมจะได้ไปพ่นสีเออเพราะว่าก่อนเราพ่นสีเราต้องเช็คก่อนใช่ไหมไม่ใช่ว่าพ่นไปปุ๊บแล้วก็เกิดมันสลับกันเงี้ยมันต้องแก้คืนไงเราก็ไม่ได้อยากแก้คืนอ่ะเออนั่นแหละฮะก็สรุปว่าก็ ก็อ่าจะเรียกว่าหลุด คิว ซี ก็ได้มั้งผมไม่รู้ของคนอื่นเป็นหรือเปล่านะใครมี Birth Prototype นะฮะรบกวนช่วยลองเช็คให้ผมดูหน่อยว่าที่คุณได้มาเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงแขนตรงขาตรงหลังเนี่ยมันเป็นแถบเขียวมาหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสีเงินมาทั้งอันเลยนะฮะ แต่ของผมได้ได้มาอย่างนี้นะครับผมอ่ะ มาดูกันจุดขยับก็ทั่วไปทั่วไปนะฮะทั่วไปเออทั่วไปเลยแน่นเอียดแน่นเอียดบอกเลยแน่นเอียด ไอตอนที่รีวิว Birth เฉยๆอะด้วยความที่ใส่ไอ้ขาตีนตะขาบอะคาตาพิวล่าไปแล้วขามันก็จะหลวมใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้ต้องใส่คาตาพิวล่าเพราะนั้นคือขามันเนี่ยแน่นเอียดมากนะฮะเห็นไหม แน่นเอียดมากนะฮะเนี่ยกลางขาเนี่ยนะนะนะอ่ะไม่มีหล่นนะไม่มีหล่นไอตัว Birth เฉยๆเนี่ย ที่เคยบอกว่าผมเดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วผมไปหยอดใช่ป่ะผมก็ไปหยอดน้ำยาเพิ่มเว้ยมันก็แน่นแหละแต่พอเราใส่ขาคาตาพิวล่าเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยมันถ่วงไงแล้วสุดท้ายมันก็หลวมอีกเว้ยแต่ว่าคือมันก็ยังโอเคนะแค่แค่มันก็จะแบบ ยืนแบบจะจะอ้าขาหน่อยอ่ะพอจะอ้าปุ๊บมันชอบแบบแผลออกมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะเออก็แบบเลยไม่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 ค่อยโอเท่าไหร่นะฮะ แต่การนี้นี่แบบโอ้โหยังไงก็แน่นน่ะแน่นเอียดเลยด้วยนะฮะและอีกอันนึงที่เขาให้มาไม่เหมือนเลยก็คือปืนนะฮะ ปืนของ Birth เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นปืนสั้นใช่ไหมครับอ่าแต่พอเป็นของโปโตเนี่ยมันจะกลายเป็นปืนยาวนะฮะนี่เป็นแบบ Gatling ฮะ Gatling อ่าสองกระบอกคู่เลยนะปืนยาวซึ่งเอาจริงๆมันก็คือไอ้ปืนสั้นนะฮะที่ใส่ part ที่ใส่ part เสริมเข้ามา คือแบบเฮ้ยโอเคนะเว้ยเนี่ยเออมันเป็นปืนสั้นก็ได้เนี่ยเออแล้วก็พอเราใส่ part เสริมเข้าไปปุ๊บกลายเป็นปืนยาวเลยป๊าบนะ ป๊าบอ่าเป็นปืนยาวแล้วอ่านี่แบบซองแฝดก็ได้ <laughs> เอออันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งดีนะฮะและนี่คือปีกที่เขาให้มา อ่าตามเดิมเนี่ยปีกก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เสียบที่หลังปุ๊บแล้วก็กางปีกได้เลยนะฮะก็กางปีกบินได้เลยแต่อันเนี้ยคุณจะเห็นมันมีขานี่ออกมาด้วยเห็นนะเห็นนะ เนี่ยตอนแรกผมก็งงเว้ยทำไมมันมันมีขานี้มาให้ด้วยวะ ก็เลย ต้องไปเปิดคู่มือดูนะฮะแล้วก็ได้รู้นะฮะว่าไอ้ขานี้มันมีมาทำไมนะฮะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูวิธีเล่นก็ เนี่ยฮะเหมือนเดิมแงะเอาไอ้ฝากระจับปองออกก่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรูใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ต้องงัดอันนี้ออกด้วยตรงต้นขาเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บออกสิลูกอ่าต้องเอาไอ้ไอ้ไอ้แง่งข้างล่างนี่ออกด้วยนะเนี่ย เนี่ยเห็นแง่งเนี่ยเอาออกปึ๊บนะฮะมันจะมีสองรูนะฮะ แล้วก็เอาเนี้ยเสียบเข้าไป สองรูให้มันตรงสองรู และไอ้ขาแง่งๆเนี่ยเนี่ยไอ้ขาเนี่ยนะฮะก็มาเสียบกับตรงต้นขานะฮะ เดือยก็เล็กเล็กต้องต้องระวังมากๆเลยนะตอนที่เสียบเนี่ย ด้วยความที่พอเดือยมันเล็กเนี่ยแบบ กลัวหักเหลือเกิน ลายนี้มันก็ยิ่งขึ้นชื่อเรื่องแบบเอ่อพอนานๆไปแล้วพลาสติกมันกรอบอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะผมก็ไม่รู้หรอกว่า มึงจะให้มาแปะข้างๆทำไมวะแปะข้างหลังอย่างเดียวไม่พอ อ่านี่ได้แล้วนะฮะแล้วก็กางปีกบินอุ้ยคืออ่ะโอเคใส่ที่ยึดตรงต้นขามานะฮะแต่ว่าเขาก็ยังอุตส่าห์แบบใส่จุดขยับมานะเออให้มันแบบฟรีๆหน่อยเพราะว่าเผื่อเราแบบอยากขยับแข้งขยับขาทำท่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะได้แบบเออไม่ล้างนะเออไม่ล้าง แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่า ว่า <laughs> ว่ามันจะให้ติดตรงนี้มาทำไมอยู่ดีนะฮะ อ่ะนี้มาดูแขนไอวินช์เนี่ยแอ ก็เหมือนกันนะฮะมันก็จะมี เดือยแท่งอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ป้าเอาเดือยแท่งออกมางี้ นี่นะฮะก็งัดไอเดือยแท่งออกมานี้นะ แล้วเราก็มาถอดอันนี้เหมือนกัน ถอดตรงหัวไหล่เนี่ย แล้วก็ถอดตรงแขนออกมาด้วยนะฮะ ปืบปืบสิออกมาสิออกมาสิ อ่ะแล้วก็เอานี้นะครับเดี๋ยวบิดก่อนบิดก่อน ปืบโอเค นี่เดือยมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะแล้วก็เสียบเข้าไป เออโอเคพอตรงไหล่ได้แล้วนะฮะก็จัดท่าให้พี่เขาไปเสียบตรงตรงต้นแขนเนี่ยอีกอันหนึ่ง นี่ เรียบร้อยอ่ะซึ่งอ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะจะติดปืนตรงหน้าอกด้วยก็เกรงใจนะฮะเดี๋ยวมันจะเทอะทะเกินไปเอาประมาณนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไป close up insert ให้ดูนะฮะเอ๊ะเป็นไงโอ้โห โคตรเท่อะ ว้า มันเท่จริงมันเท่จริงนะฮะแล้วก็อ่าอย่างที่เคยบอกไว้ว่า พอ part เสริมมันครบเนี่ยมันจะรวมร่างเป็นแมงป่องได้นะครับผมซึ่งผมก็คงไม่ได้รวมให้ดูเพราะว่าดูในคู่มือแล้วมันค่อนข้างที่จะต้องแบบแปะนู่นปะนี่อะไรเงี้ยหยุมหยิมนะฮะแล้วเดี๋ยวใส่ภาพให้ดูนะครับว่าพอมันเป็นแมงป่องแล้วเนี่ยมันก็จะฟุบ นี่นะฮะดูเหมือนแมงป่องไหม ก็ พยายามดูให้มันเป็นแมงป่องแล้วกันเพราะว่าต้นฉบับจริงๆมันจะดูคล้ายๆแมงป่องนะฮะแต่ว่าพอมันเป็น S I C ปุ๊บมันก็จะดูแบบเอออะไรบางอย่างนะฮะมันก็จะมีการอะไรบางอย่างอย่างนี้นะครับผม <laughs> โคตรเท่เลยเนาะเนี่ย S I C มันสนุกนะสนุกไหมอ่ะเป็นไงเห็นแล้วรู้สึกตกหลุมรัก S I C กันมากขึ้นไหมฮะเสียดายนะที่เขาแบบเลิกผลิตไปแล้วนะเออน่าเสียดายมากที่มันไม่ได้ไปต่อนะฮะแต่ว่าเท่าที่มีเนี่ยมันก็ยังมีให้คุณสนุกได้ หลายสิบตัวอยู่เหมือนกันนะฮะก็นะ สนใจก็ไปตามหากันเอานะจ๊ะอย่างที่บอกว่าใครสะสมตอนนี้โอเคเลยนะเพราะว่าราคามันไม่รุนแรงมันจะมีแค่ ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองที่ราคามันจะโหดร้ายหน่อยนะฮะ อ่า และนี่ก็คือ S I C Birth Prototype นะครับถึงเวลาให้คะแนนกันแล้ว <laughs> ถึงเวลาให้คะแนนกันแล้ว ตัวนี้นะฮะตัวนี้ <laughs> ผมผมก้ำกึ่งมากเลยอ่ะจริงๆผมอยากให้เต็มมากเลยอ่ะแต่ว่าผมเกลียดการตลาด <laughs> แบบลุงบันนิดหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าไม่ไม่ชอบตรงไหนในจุดที่ไม่ชอบก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ชอบการตลาดแบบนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าคือเข้าใจแหละว่ามันจำเป็นที่ต้องทำนะฮะกับการที่จะทำ Birth ออกมาตัวเดียวแล้วให้ไอ้ part แมงป่องออกมาแบบครบในกล่องเดียวจบเลยเนี่ย ถ้าเขาจะขาย Birth Prototype เขาจะขายยากนะฮะเขาจะขายไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบอ่าแบ่ง part ส่วนหนึ่งมาใส่ให้โปโตด้วยเพื่อที่โปโตจะได้ขายได้เขาจะได้ขายได้สองตัวอะไรอย่างงี้นะฮะคือเราเข้าใจในในกฎของการตลาดอันเนี้ยแต่ถามว่าชอบไหมก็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 ไม่ค่อยชอบนะฮะถ้าเรามองในมุมมองของระบบการตลาดแล้วก็เข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะตัดความเป็นนักสะสมทิ้งไปนะครับผมผมก็จะให้มันที่สามอู้หูนะฮะสามอู้หูเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอ่า รู้สึกโอเคกว่ากว่าตัวธรรมดาอย่างที่บอกว่าคือมันแน่นหมดเลยอ่ะเออมันแน่นหมดเลยจริงๆมันมันไม่หลวมอ่ะเออไอตัวนั้นมันยังแบบมีความหลวมมากแต่ตัวนี้คือแบบไม่ไม่เลยนะฮะไม่เลยนะฮะ เอ่อแล้วก็ไอ part ที่ให้มาก็แบบนะชอบจริงๆไอ part ตัวนั้นก็ชอบแหละมันก็ชอบหมดแหละเออเพราะว่าพอมันได้มาครบๆเนี่ยมันก็ชอบหมดแหละแต่ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือไอไอปืนยาวมันเนี่ยคือแบบด้วยความที่พอเป็นเป็นต้นแบบใช่ป่ะเป็นต้นฉบับเนี่ยก็แบบอยากให้มันมีความแตกต่างนะเออให้ไหลมาข้างนึงเหมือนแบบยังไม่สมบูรณ์นี่ก็อันนึงแหละอ่าแต่แบบมาตอนแรกก็แบบยังไงดีอะอาวุธน้อยกว่าก็ต้องเป็นอาวุธหนักอ่าอันนี้เดาเดานะเล่นเกมทายใจว่าถ้าอาวุธจะน้อยกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นปืนจะต้องน่าจะต้องเป็นอาวุธหนักเพราะนั้นก็เลยแบบเออตีความมาให้มันเป็น Gatling อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าชอบอย่างที่บอกว่าเนี่ยมันถอดแล้วมันก็ทำเป็นปืนสั้นได้ด้วยอ่าซึ่งลูกเล่นของปืนสั้นก็เหมือนกันเลยนะเนี่ยตักเหรียญมาใส่อันนี้ปั๊บแล้วก็มาเสียบนี่ยิงปะชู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 นะฮะหรือว่าจะใช้เป็นท่าไม้ตายมาต่อนี้ก็ได้นี่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็น Gatling แบบสั้นอ่า เนี่ยชอบชอบเออชอบมันดูรู้สึกมัน create ดีนะฮะ <laughs> อ่ะและนี่ก็คือรีวิวสั้นวันละตัวตอนนี้นะครับผม ใครที่เล่นแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่ฝากไว้นะครับ <laughs> ว่าว่าใครที่มีตัวนี้รบกวนบอกผมหน่อยว่าที่คุณได้มาเนี่ยไอตัวที่ปิดฝากระจับปองเนี่ย ของคุณเป็นสีเงินล้วนหรือว่าเป็นมีแถบสีเขียวผสมนะครับผมอ่ะและตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย